บลิงนะคะถ้าจะว่างค่ะ งานนี้ค่ะ ซูมยันเงาในดวงตาของเจ้าเลโก้กันเลยทีเดียวนะคะ หลังจากที่ลิซ่าแบล็คพิงค์ค่ะ เธอมาปล่อยคลิปฟัดเจ้าเลโก้ออกมานะคะ ก็ทำเอาบลิงทั่วโลกค่ะ ต่างอิจฉาตาร้อนกันเป็นทิวแถวนะคะ ก็เรียกว่าอยากจะกลายร่างเป็นน้องแมวกันเลยทีเดียวนะคะ สุดท้ายค่ะงานนี้ค่ะถึงกับเอาคลิปนี้นะคะ เอามาซูมเข้าไปใกล้ๆค่ะ ในดวงตาของน้องแมวนะคะอ่ะเห็นอะไรไหมคะ เอ๊ะนั่นใช่เงาของผู้หญิงหรือเปล่านะ ดูผมยาวๆค่ะ คล้ายใครหรือเปล่า แวบแรกนะคะ แอดคิดว่าเอ๊ะเหมือนเจนนี่อยู่เหมือนกันนะคะ แต่ก็คิดในใจว่าหรือจะเป็นพี่ซูกันนะ แต่เอ๊ะก็มีคนตาดีค่ะ บอกว่าวันที่โรเซ่นะคะ เดินเข้าตึก YG ค่ะ มีบลิงตาดีนะคะ เห็นว่ามีผู้หญิงค่ะ คล้ายๆกับน้องลิซ่านะคะ ยืนอยู่ที่หน้า front แบบนี้นะคะ ของตึก YG ด้วยค่ะอ่ะงานนี้ค่ะก็เลยเดาไม่ถูกนะคะว่าลิซ่านั้นอยู่กับใครกันแน่นะคะ ตอนโพสต์โปรโมทเนี่ยก็คล้ายๆกับจะเปิดตัวเจ้าเลโก้นะ แม้ว่าจะไม่ได้มา live board เหมือนทุกทีนะคะ แต่ก็มากอดมาหอมมาฟัดค่ะ เล่นเอาชาวบลิงนะคะ อิจฉากันเป็นทิวแถวค่ะอ่ะคุณล่ะคะคิดว่าใครกันนะ ถ่ายคลิปนี้นะคะ ตอนที่น้องลิซ่าฟัดน้องแมวอยู่อะค่ะ จะใช่สามสาว member ของ Blackpink หรือเปล่า หรือว่าคุณคิดว่าเป็นใครคะ ลองมาเดาดูนะคะ ลองมาทายดูเล่นๆแล้วกันค่ะ เห็นเขานะคะ เล่นเอามาซูมกันแบบนี้ค่ะ แอดเห็นแล้วก็ก็คล้ายๆกับเงาของผู้หญิงเหมือนกันนะ ก็ลองมาช่วยกันทายดูนะคะเพื่อจะได้คำตอบค่ะ ว่าวันหยุดที่ผ่านมานะคะลิซ่าอยู่บ้านเล่นกับน้องแมว แล้วมีใครนะคะอยู่บ้านนะคะ เป็นเพื่อนกับเธอด้วยหรือเปล่านะคะ ก็ลองมาทายเล่นๆกันดูแล้วกันค่ะ ก็ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า